คันนี้ครับตัวท็อปสุด HR-V ปี 2024 นะครับเป็นตัว HR-V e:HEV ตัว RS นะครับโฉมปัจจุบันสภาพสวยจัดครับรถใช้งานแค่ปีเดียว วิ่งมาประมาณ 60,000 โลนะราคาป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าบาท วันนี้เพชรยนต์ขายแค่ 869,000 ครับฟรีดาวน์คุ้มมากครับผมเพราะรถยังอยู่ในประกันศูนย์ Honda เต็มระบบนะครับทั้งระบบ Hybrid แล้วก็แบตเตอรี่ 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผมมาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof แบบนี้นะครับเบาะหนังสีดำตัดด้ายสีแดงนะครับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ Wireless Charger ระบบ Honda Sensing ครบทุกฟังก์ชันนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับเป็นรถปีใหม่ตัวท็อปสุดแต่ว่าราคามือ 2 ครับดูคลิปนี้แล้วจบก่อนตัดสินใจนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาชมทุกจุดภายนอกภายในห้องเครื่องพร้อมสรุปว่าทำไม HR-V คันนี้ถึงคุ้มสุดในตลาดตอนนี้ครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับผม Honda HR-V ครับผม 1.5 e:HEV นะฮะเป็นตัว RS ปี 2024 นะฮะสีดำตัวท็อปสุดของตารางเลยนะครับรถสวยมือเดียวครับวิ่งแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นคันนี้ราคานะครับผม 869,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 14,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นครับผมนะฮะรถใช้งานแค่ปีเดียวครับแต่ว่าราคาเนี่ยหายไปเกือบ 400,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าคุ้มมากสุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้ติดต่อหาผมโดยตรงนะครับบอยเพชรยนต์ 0831318826 นะฮะผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกรถการจองรถนะครับพร้อมไปจนถึงส่งมอบรถแล้วก็บริการหลังการขายนะครับผมคันนี้เหมาะกับคนที่มองหา SUV ไฟฟ้าแบบ Hybrid นะขับนุ่มประหยัดน้ำมันนะครับผมอยากได้รถปีใหม่ๆนะแต่ว่าไม่อยากจ่ายเป็นล้านนะครับผมตัว HR-V คันนี้นะตอบโจทย์แน่นอนครับแล้วก็ได้ตัวท็อปสุดตัว RS นะฮะในราคามือ 2 คุ้มกว่าซื้อใหม่แน่นอนครับผมนะประหยัดไปเกือบ 400,000 บาทกันเลยทีเดียวนะสำหรับตัว HR-V RS ตัวท็อปสีดำคันนี้ครับผมรถใช้งานแค่ปีเดียวนะครับผมนะมาครับเดี๋ยวเริ่มชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโฉมตัวปัจจุบันนะครับผมตัว HEV ตัว RS นะฮะตัวกระจังหน้านะจะเป็นแบบรมดำสปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับผมไฟหน้าเป็น Full LED นะครับพร้อมไฟ Daytime นะครับผมแบบ Sequential นะครับผมนะฮะกันชนด้านหน้าดีไซน์ใหม่ดุดันพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับผมนะครบเลยนะครับตัวรถสีดำแท้จากโรงงานครับนะฮะงานเงาสวยรอบคันไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมส่วนตัวด้านข้างครับตัวล้อเดิมเนี่ยเป็นขอบ 18 นิ้วนะฮะเป็นงานรมดำลายสปอร์ตตัว RS เลยนะครับให้เฉพาะตัวรุ่นนี้เท่านั้นนะครับผมสภาพสวยงามนะครับผมมาพร้อมกับตัวกล้องเป็นแบบ Honda Lane Watch นะครับผมติดอยู่ที่กระจกด้านฝั่งซ้ายนะครับผมกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเส้นสายตัวถังนะสวยนะไม่มีรอยชนหนักไม่มีรอยทำสีนะฮะตัวถังเดิมๆสภาพเดิมก่อนล้างแล้วก็ปรับสภาพนะครับผมมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถกันบ้างนะครับผมนะฮะ สำหรับภายในเนี่ยจะเจอกับความพรีเมียมเต็มขั้นเลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายด้วยสีแดงสไตล์ RS แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะดูภายในเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็จะได้ดูออปชันต่างๆนะแบบครบครันกันเลยทีเดียวนะครับผมมาสตาร์ทเครื่องก่อน โอเค ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะแต่ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่อาจจะมีรอยคราบขี้นกนิดหน่อยนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ล้างหรือว่าเก็บงานปรับสภาพเลยนะครับผมตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction 3ก้านแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control นะครับเตือนรถออกนอกเลนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Honda Sensing เนี่ยครบทุกฟังก์ชันนะครับผมตัวจอกลางเนี่ยเป็นระบบสัมผัสนะรองรับตัว Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับผมถือว่าระบบการใช้งานนะครับผมเรื่องมัลติมีเดียเนี่ยครบครันนะมีกล้องหลังให้แอร์อัตโนมัติเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ Wireless Charger ตรงนี้นี่รองรับมือถือนะครับสำหรับตัวชาร์จไร้สายอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับได้เกียร์อัตโนมัตินะเป็นแบบไฟฟ้าแบบ e:HEV นะพร้อมโหมดการขับขี่ให้ได้เลือกนะครับมีทั้งพวกEco Mode Normal Mode Sport Mode Sport Mode นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ครบทุกระบบนะครับแล้วก็มี ช่วยลงทางลาดชันก็มีให้นะครับผมแผงคอนโซลแล้วก็วัสดุภายในเนี่ยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมแล้วก็ลืมแจ้งไปเบาะหนังฝั่งคนขับเนี่ยเขามีแบบปรับไฟฟ้าให้แล้วนะครับผมนะฮะสภาพสวยงามแบบนี้นะฮะลืมแจ้งไปตรงนี้มาพร้อมกับหลังคานะครับนี่เป็น panoramic แบบนี้นะครับผมนะมันจะคล้ายๆซันรูฟครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นหลังคาแก้วแบบนี้เลยนะครับก็เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับผมคือไปจนถึงห้องโดยสารด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาชมโครงสร้างหลักๆของตัวรถกันก่อนนะครับผมนี่ครับ นี่ฮะให้ดูรายละเอียดเลยว่าคันนี้ถึงจะรถใหม่เดี๋ยวเราก็เช็คแบบละเอียดนะ mark สีโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบ ตัวพวกตามแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะก็ไม่มีรอยช้ำตามจุด mark สีอยู่ครบไม่มีร่องรอยการแกะซ่อมหนักเข้ามา แผงประตูเดิมเป็นระบบกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเขาจะเป็นออโต้ให้ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับผม เนี่ยครับสภาพตัวรถของเขาไม่มีโซไม่มีช้ำเลยนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้ซอกน็อตประตูเดิมไม่มีรอยแกะสติกเกอร์มอกเดิมนะนี่สติกเกอร์เดิมน็อตไม่ถูกขยับน็อตไม่ถูกแกะนะครับผมนะฮะใครอยากได้รถใหม่นะฮะในราคามือ2นะฮะผมแนะนำคันนี้เลยราคาหายจากป้ายแดงเนี่ยไปเกือบ 400,000 บาทกันเลยทีเดียวรถใช้งานแค่ปีเดียวนะครับ ถัดมามาดูต่อนะในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็นะครับบอกได้เลยว่ามันจะค่อนข้างจะกว้างมากนะสำหรับตัว HR-V รุ่นนี้นะครับเบาะก็สามารถพับได้เป็นแบบ Ultra Seat นะครับตามสไตล์ของ Honda นะครับมาพร้อมช่องแอร์แถวหลังนะครับที่วางแขนตรงกลางก็มีให้นะครับพรมเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสภาพดีมากนะครับผมแล้วก็อย่างที่แจ้งไปตัวหลังคา panoramic ตรงนี้นะฮะมันสามารถ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ กดตรงนี้นะครับผมใช้มือเดียวนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะลงมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะเนี่ยครับเป็น panoramic แบบนี้นะครับแต่ว่า ข้อสังเกตนิดนึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาตรงนี้ไปเก็บไว้หน้าไหนอาจจะต้องโยนทิ้งไปไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับผมนะประมาณนี้นะฮะขออนุญาตสาธิตประมาณนี้แล้วกันนะแต่ดูสภาพตัวรถนะสวยงามมากนะเป็นตัวท็อปสุด RS เลยนะครับผมนะฮะค่อนข้างจะให้ความหรูหราพรีเมียมนะครับผมเนี่ยฮะดูสภาพตัวรถนะฮะ รถเนี่ยไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเข้าศูนย์ครบทุกระยะด้วยนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับมาพร้อม ตัวเซ็นเซอร์ถอยให้อีกนะครับผมฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับผมเนี่ยเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมมานะครับผมกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าเสาอากาศเป็นครีบฉลามทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงนะครับดูพื้นที่การเก็บสัมภาระหน่อยนะครับนี่นะฮะเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะถือว่าสะดวกครับเบาะเนี่ยด้านหลังก็ยังสามารถพับได้ 60-40 สามารถเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระของได้มากยิ่งขึ้นนะเหมาะสำหรับคนโสดหรือว่าครอบครัวก็ได้นะครับผมนะฮะเบาะพับได้ 60-40 แบบนี้นะฮะกระเป๋าต่างๆมีให้ครบเลยนะครับนะฮะมีที่บังสายตาไว้ได้กับของ นะฮะแล้วก็ดูโครงสร้างตัวรถนะฮะนี่ครับไม่พลาดที่จะเช็คเลยว่าจุดยึดน็อตต่างๆนะคะของตัวรถไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะสปอร์ตเบสอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ คือคันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าแทบไม่ต้องเช็คอะไรเยอะนะฮะรถมันใช้งานแค่ปีเดียวนะฮะสภาพเนี่ยเดี๋ยวล้างเสร็จขัดสีเพิ่มเติมนะฮะคือเหมือนป้ายแดงแน่นอนครับไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยแต่ว่าคุณซื้อได้ในราคามือ2นะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกไว้ก่อนประกันศูนย์ต่างๆยังอยู่นะเพราะว่ารถเนี่ยใช้งานแค่ปีเดียวนะครับนี่ครับสภาพตัวถังเดิมๆโรงงานขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเป็นคราบอะไรเดี๋ยวขออนุญาตให้ช่างไปดูมันน่าจะเป็นคราบสกปรกผมว่ามันทำสะอาดได้นะครับผมนะฮะแต่ไม่ต้องกังวลใจนะพรุ่งนี้เดี๋ยวล้างขัดสีเพิ่มเติมเนี่ยสวยเงาวับแน่นอนสำหรับรถสีดำนะครับเนี่ยตัวสภาพแผงประตูนะฮะเดิมๆนะฮะไม่ทรงไม่ช้ำมาร์คสีอยู่ครบนะฮะซอกเดิมๆตะเข็บเดิมนะครับเดี๋ยวเรายังมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้อีกทั้งหมด 274 จุดนะฮะมั่นใจได้เลยนะครับเพชรของเราการันตีอยู่แล้วนะครับรถมือ2นะฮะคุณภาพสูงนะครับคัดมาให้แล้วก็มาตรฐานสูงนะครับตรวจสอบตรวจเช็คให้ทั้งหมด 274 จุดนะฮะไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวตรวจเช็คให้นะครับนี่ นะต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวนี้จัดไฟแนนซ์เขาขอผลตรวจรถด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะได้มั่นใจว่าเขาจัดไฟแนนซ์กับรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะฮะยอดจัดก็จะได้สูงครับผมนะฮะเพราะว่าถ้ารถไม่มีคุณภาพเขาก็ไม่อยากจะปล่อยสินเชื่อหรอกครับเอาตรงๆนะครับเพราะว่าถ้ารถใช้ไปแล้วซ่อมเนี่ยลูกค้าไม่ผ่อนต่อหนี้เสียเอารถไปขายต่อไม่ได้เงินคืนเพราะว่าขายไม่ได้เพราะว่ารถชนมานะครับ นี่ครับดูได้เลยว่ารถเนี่ยโครงสร้างเดิมแน่นอนครับผมนะฮะผมพาชมให้ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับเอาแบบว่าที่พี่ๆสามารถตัดสินใจในคลิปได้เลยนะครับตรงนี้คราบขี้นกนะไม่ใช่คราบอะไรหรอกเพราะว่าคือนกมาขี้ใส่นะครับผมนะฮะนี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยกับตัว HR-V โฉมปัจจุบันตัวท็อปสุดนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อแล้วกันนะครับ มาเปิดดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ได้ขุมพลังนะครับ e:HEV Hybrid ขนาด 1.5 ลิตร ระบบไฟฟ้าร่วมนะครับผมแรงแล้วก็ประหยัดแล้วก็เงียบมากครับ รถคันนี้ก็ยังอยู่ในประกันศูนย์นะฮะเต็มระบบของ Honda นะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเขารับประกันตัวรถ 3 ปีนะครับหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับระบบ Hybrid เนี่ย 5 ปี ไม่ได้จำกัดระยะทาง แล้วก็แบตเตอรี่ 10 ปีก็ไม่ได้จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน มั่นใจได้เลยครับว่าซื้อรถคันนี้ไปไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายการซ่อม เพราะว่ายังอยู่ในการรับประกันแล้วก็warranty ของทาง Honda นะครับผมนี่ครับสภาพห้องเครื่องสวยๆนะฮะยังไม่ได้ผ่านการดัดแปลงหรือว่าผ่านการสปาใดๆมานะครับผมนะฮะแล้วก็แน่นอนครับรถไม่เคยชนหนักฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยแกะซ่อมแกะเปลี่ยนครับผมนะฮะนี่ครับดูได้เลยสติกเกอร์เดิมโรงงานต่างๆ อยู่ครบถ้วน ไม่มีรอยทำทรงทำสีมานะครับ นี่ครับนี่สภาพเดิมๆ จุดยึดน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะรอยอาร์ตเดิมๆโรงงานอยู่ครบนะครับผมสำหรับจุดเด่นที่ตัว HR-V คันนี้ที่ผมหยิบมารีวิวกันเลยนะครับ ก็คือได้รถปี 2024 นะโฉมปัจจุบันนะครับ ตัวท็อปสุดครับตัว RS e:HEV นะครับเป็นตัว Hybrid วิ่งแค่ 60,000 กิโลเมตรนะฮะมาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof นะครับผมระบบ Honda Sensing ครบนะครับผมเบาะหนังสีดำครับพวงมาลัย Multi Function จอกลางใหญ่นะบวก Wireless Charger ครับ ประกันศูนย์ Honda เหลือเพียบเลยนะครับผมรถใช้งานปีเดียวครับ แต่ว่าราคาเขาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยเกือบ 4 แสนกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้นะครับทักหาผมนะครับผมบอยเพชรยนต์เบอร์โทร 0831318826 นะครับ add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมจัดให้ครบทุกขั้นตอนนะครับฟรีดาวน์ได้ทั่วประเทศรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำตรวจเช็คนะฮะได้ทุกจุดครบนะครับผมเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจให้อีกทั้งหมด 274 จุดด้วยกันนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีรถสวยๆเข้ามาใหม่อัปเดตอีกแน่นอนครับ สวัสดีครับ